สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ ชุดโค้งสุดท้าย ห้า คู่เน้นวัดใจของวันที่ ห้า เดือนตุลาคม สองห้าหกห้า นะคะ สูตรหนึ่งพร้อมตารางนะคะ แอดลงให้แล้วนะคะ เมื่อเช้าเนาะ ใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจแอดย้อนหลังได้นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ชุดโค้งสุดท้าย ผลที่ออกนะคะ สี่สองเก้าเจ็ดสี่เก้า นะคะ สองตัวหน้าชุดหกตัว สี่สอง ฝั่งพี่น้องสปปลาวนะคะ เข้าวิ่งรูดที่สองนะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดค่ะ สองตัวล่างชุดสี่ตัวนะคะ เก้าเจ็ด เข้าเก้าเจ็ดตรงๆนะคะ เลขทูบนะคะ ของงวดที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็บนออก เจ็ดสี่เก้า นะคะ เข้าเก้าสี่ตัวกลับนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่มีโชคมีลาภนะคะ ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ สำหรับวิ่งรูดนะคะ วันนี้แอดให้สามตัวนะคะ ก็จะมีสาม สี่ ห้านะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ หรือว่านำไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ วันนี้จะให้อัดห้าชุดนะคะ ห้าชุดนะคะ วันนี้เนาะ ชุด เอาชุดกันก่อนเนาะ ชุดกันก่อนนะคะเพื่อนๆ ชุดกันก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์หก อีกสูตรหนึ่งมันมีศูนย์นะคะเพื่อนๆ เมื่อเช้าสูตร สูตรหนึ่งนะคะ คำนวณดูไม่มีศูนย์นะคะ แต่ว่าอีกสูตรหนึ่งมันจะมีศูนย์ แอดก็เลยติดศูนย์ไว้ให้เนาะ ศูนย์สี่และศูนย์หกนะคะ แปดสี่ แปดสี่และ สามเจ็ดนะคะ ชุดกันนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ สำหรับเลขฝันนะคะ วันนี้แอดจะติดเลขฝันให้ด้วยเนาะ เผื่อมีคนชอบนะคะ แต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ เลขฝันนะคะ แอด แอดฝันเห็นเลขนะคะ แอดฝันเห็นเลขลอยที่หน้านะคะ เป็นเลขห้าแปดนะคะ ห้าแปดและห้าหกค่ะ ห้าแปดและห้าหกนะคะ เลขฝันเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ชอบคู่ไหนตามคู่นั้นนะคะ เพื่อนๆจ๋า มันก็ไม่ใช่ว่าขึ้นอยู่กับผู้ให้อย่างเดียวเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของแต่ละบุคคลด้วยเนาะ สำหรับ ห้าคู่นะคะ ห้าคู่เน้นห้าคู่อัดนะคะ เพื่อนจ๋า คู่แรกนะคะ ก็จะเป็น คู่แรกจะเป็น ห้าสาม ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ห้าเก้า แปดสาม เลขแปดจะใหญ่กว่าเลขสาม สี่สาม และสี่สอง นะคะ คู่ที่แอดค่อนข้างมั่นใจที่สุดนะคะ ห้าคู่นี้นะคะ แอดมั่นใจที่ ตัวนี้มากนะคะเพื่อน ชอบชอบส่วนตัวนะคะ ชอบส่วนตัวเนาะ และก็มันตรงกับเลขน้องนิปุนบอกด้วยนะคะ สี่สองนี้ สี่สองนี้น้องนิปุนบอกนะคะ แล้วบังเอิญตรงกับเลขทูบด้วยนะคะ เลขทูบมีมีใครจะเอาไหมเลขทูบเนาะ งวดงวดที่แล้วก็เข้าเลขทูบนะคะ นี่นะคะ สามชุดนี้แอดชอบมากนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ลองพิจารณาดูนะคะ เลขทูบงวดที่ผ่านมาเข้า เก้าเจ็ด งวดนี้นะคะแอดจะวางให้เนาะเลขทูบเนาะเผื่อ เผื่อ มีคนชอบนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ เลขทูบอ่ะ ติดไว้ให้นะคะ ปกติแอดจะวางให้เฉพาะในกลุ่มนะคะ เลขทูบนะคะ สอง สอง สี่เด้อ สอง สอง สี่ ตัดเล่นนะคะ สอง สอง อ่ะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ แต่เน้นห้าชุดนี้นะคะ ห้าชุดนี้นะคะ ที่เน้นสุดๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้เฮงปังๆนะคะ หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้ รวยๆมันๆเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า